บ้านเขากับเพาไปอยู่ไกลบ้านมันมีความรู้สึกนล้วแต่มันโดดเดี่ยวบอกว่ามันเงาบอกว่านันสัตวอาเจียนะมีความขึ้นหอดบ้านอยู่แบบนี้นะขิ้ทอดสุดๆเลยเออแต่การเห็นอะไรคืออดได้โฟกัสเรื่องเงินเลยวะยังที่เขาจะได้ก่อนอสบ,บายดีทุกคนสบ,บายดีพี่น้องสบ,บายดีทุกคนน้องว่าแล้วสิาพาไปเที่ยวเพื่อนชวนไปเที่ยวมื้อนี้เฮาสิพาขันตอนทวิตคือไปวัดก่อนเนาะเพราะว่าเฮาต้องไปกราบไหว้ขอพรมา คือจเป็นสิริมงคลให้แก่คุครอบคุณอะไรก็ตัวเองเราไปทำบุญก่อนแต่ว่าหลังจากนั้นสิไปใจกะติดตามกันเนาะเดี๋ยวสิออกเดินทางจากบ้านเฮาไปผาดพผนกับประมาณหอดจากสี่สิบกิโลเมตรประมาณนี้ไปนะค่ะพี่น้องตามหาสาวพรนะก็คือเรืามีแฟนแล้วนะก็เลยแบบเพิ่นกันไปสั่งเนื้อสั่งต็นงานทำกันกับเฮาแต่ว่าเฮามาก่อนเขาเห็นงานเต็ดงานอยู่ร้านลาบเดวันทะเลเหมือนซีลอย สุขดีแล okay, so okay. ้วพ่นยองไปแล้วพอเถงก่ใจดียนตลอดฟังกป่ะเ๋ยวข้าสีฟ้าอไีเดียวยังทันใครก็ไปก่อนนองก็เพื่อยบอกอ๋อโมแมตปบาก็เมือเ้าได้หรมาเหมือเดียวนนขฮาก็มาหนข่ก็ ่อนิไปเทียวพันหนึ่งได้หาเงินหาพันกีบแม่บอกหนึ่งพันบาทได้หาเงินหาพันกีบพี่น้องช่วงนี้เล็ดแหลกเปลี่ยนเงินกีบเอ้ยเงินบาทแหลกกีบ เบกัแล้วมแต่ค่าใจายเนาะเติมน้ำมันวันนี้มัน่าได้แบบจิ๊กโก็ตตัวซับก็ได้เออใช้ตัวซับก็ได้กอดเอวกอดเออ 2องสิบนาทีตอนนี้เขาก็มาหอดหวัดตรพี่น้องี๋ยวสิเขาไปกับไหวคอกรกันแล้วจังสิพาพี่น้องไปหลอกในบริเวณหวัดบัตรแลข้าวปบลกินแล้วลบอกไปเอายัน มื่อนี้เจเขาเสียงเนาะเพิ่นได้เดินทางมาแต่กรุงเทพเนาะเงินเต็มกระเป๋าตอนนี้อ่ะสั่งไว้ปิ้งไก่บ้านนตำมะขงใส่มะพริกหน่อยหนึ่งเอาไหมปิ้งไก่ปิีงไก่ตัวนี้ตัวไหนบอกตัวนี้หกสิบป่ะโอเคเอาตัวนี้แม่ข่ากระงามเอาตำ มันมีตำยังไหบอแม่ตำสั่วตำมูจะเป็นตำปลาตำปลาปามีเยอะตำหมหมกับตำปลาเอาตำหม้อหมักบบเพ็ดเด้อนี่นี่นั่งบ่อนไก่คนไปเลยเอาอยู่พุ่นเอาไปแล้วสั่งลำลังกันเลยเผาน้ำเด้อนี่ค่ะเปิ้มันก็ตะกินจะกินเนาะอ่ะลุยตัวเสียกคือยันเพชรปุ่น ข้าวเหนียวเนี้ทะเลคทไินอะไรตํห <rawd Moder> ุงกระโบตัวใดเนาะกินแล้วเนาะกินแล้วบะหมี่ชิมบังดูห่าพันบาทบ้หนเขาชิมเขชิมได้เขาก็กินติ่กคือแซ่บตําหุงอันเขาพูดบ้านท่ากับจีนไทยตัวใดแซ่บ บ้านท้าแจแกเด็เแบบที่มาอยู่ไทยนะเขาจะเอาบริไทแบบปลาแดกเข็มข้นลายเด้ทบ้านท่าวนะแบบปลาแดกเน้นเนนัวกลัวบ่ะวเขาซองไก่อานเป็นภาษาอะไา่เย ไก่หกสิบพันหกสิบพันกับประมาณร้อยร้สาวบาทเนาะเฮ้ยรอยบาทล้าวบาทเลยแล้วเข่ากับสาวพันตามสาวปุ่นสี่สิบห้าเอ้สี่สามถกงั้นทอเอ๋ยบอกเมื่อเราพี่น้องว่า เขาไปหาสอนแมงเหนียวเออเนี่ยพาเพื่อนมาเที่ยวสะพาดโพนพี่น้องอลไรวันนี้ค่ะสิมาสัมผัสเพื่อนนาะเท็่อย่างไี้เขาเพื่อเก็บเงินได้หลายเลยเห็นคอมเมนต์หลฟ์ล่ะก็ว่าคือเก่งใช่น้องเขาหาเงินได้หกเดือนได้ทางไอโฟนได้ทางคำตอนนี้ก็สั่งร้อยนะนั่งโมติสแล้วพี่น้องอยากไปแล้ววันนี้นะบริษัททีมงานบริษัททีมงานเขาบริเลี่ยงมาที๋งานไปเยวะเหาะเหาะ่ิซีพี่น้องแต้งแต่ไปกรุงเทพหกเดือน มีแต่เหตุงานอย่างเดียวทุกคนหัวเข่าไปได้ไปเที่ยวไซไปเหตุงานกับสองจเดือนไปหาแม่เธอหนึ่งมีแต่ไปเหตุงานรางเทพพกเดือนกับมีแต่ไปหาแม่แต่สามเธอตอนตอนปีใหม่แล้วก็วันเกิดแล้วก็ตอนไกิมาทุกคนแต่๋ว่าบระเด็นปร่เด็ไปเที่ยวไสมีแต่เหตุงานอย่างเดียวเงินไปเที่ยประเ็นบ่บางเดือนกับ ใส่ใส่บัวลายบัวคอยเลยใส่มีแต่สื่อแต่แนวแน่วจากไต้ลี่แล้วอะลรแล้วก็บบัวคอยสื่อเพราะว่าห้องบัวคอยมารขนมบัวคอยกินไงบัวคอยเอาใจกันอย่างมันชื่นกินเหตุงานยังเขาเหตุงานร้านอาหารเนี่ยา็มีแต่ในวันแี้ใส่หมื่นสี่ร้อยคนทวีตเราไปไทยกับเหตุงานกินเป็นมแล้วเนาะก็ไปฮอดไปญี่ปุ่นแล้วบัดนี้เหตุงากินเป็นบ้านหรอบัวบัวเป็นคือเก่าอยู่ปุ่นอาหารอาหารยังญี่ปุานละ รันมมจุ่มแต่ว่าน้องเขาน่ะโชคดีพี่น้องพลายพ้ฟังว่าคือไปญี่ปุ่นล่ะพอเจ้านายใจดีเลยพี่น้องก็เลยอยู่ได้แบบพกเดือนมีเงินเก็บนะแต่ว่าเขานะเขาเห็ดบ่อใดแบบอยู่บ่อใดคืองานบนเขาข้ามห้องก็อยู่บ่อใดเนาะข้ามันเขาข้ามห้อก็อยู่ได้แต่ว่าอยู่หลานอาหารนี่คือดีอย่างหนึ่งคือเจ้าขาวไปในห้องบริสุทธิ์เขาบริสุทธิ์นั่นแหละเขาก็เลยเก็บเงินได้นะพี่น้องทำไมเราไปห้องเสาวเขาสื่อไงตอนเลิกงานมากับมีแต่ กับเขาของรถมาได้เคยซื้อยังกับไปกินเนาะก็เลยเก็บเงินได้เนาะตอนนี้เรียนอะไรฮะกอย่าให้ขคำตอบให้ม่ได้ซื้อรถซื้อเยอะนี่แม่เอาให้ซื้อเออบาเห็นพี่น้องคอมเมนต์ว่าร้านกัตันยูร้านกัตันยูนะพี่น้องก็ขอบคุณหลายๆเนาะที่นั่นแหละน้องเพิ่นก็ดีใจพี่น้องคือแบบว่าเห็นคอมเมนต์แบบกระแสตอบรับดีดี่ร้อนเนาะว่าเปิดไปเมืงเทือแต่หกเดือนเื่อดอ่ะมีเงินเดือน หรือว่าเด็กหลายอย่างก็คือว่าเก่งสุดยอดจริงสิเขาอยู่บ้านเขาก็อยู่ไทยต่างกันนะใแบบความมือศึกนะอยู่พุ่นนะมันมันก็สิเงียบเงาหน่อยอเอที่ถามไหวหน่อยก็คือเพราะว่านอกเขาอีกคนหนึ่งมันจะสิไปน้ำนะพี่น้องเพราะว่าคือแบบดองแต่เขายังว่เราเคยไปนะคะยังหัวเอาเวลาอยู่บ้านเขากับเอาไปอยู่ไกลบ้านมันมีความมือศึกนะแต่มันโดดเดี่ยวบอกว่ามันเงาบ่อยสันอาเจียนะมีความคืนหอดบ้านอยู่แบบนี้นะคืนหอดสุดๆเลยเออ แต่การเห็นอะไรคืออดได้โฟกัสเรื่องเงินเลยวะยังที่เขาจะได้ก่อนนี่เขาเออหน่าแห้งพักดันไทยที่ว่าผู้ได้กำลังสิไปสู่งานอยู่ไกลบ้านเนาะพี่น้องนี่พังเสลวเขาอโฟกัสเรื่องเงินเลยวาเรื่องที่เขาอยากได้แนมันกลิ้งท้องที่เขาอะได้เขาก็ต้องแบบเร่งไว้ก่อนเออมันก็เลยมีกําลังใจอดเนาะประมาณนี้แหละพี่น้องคลิปนี้ก็คือผมมีอย่างไรเนาะถามน้องคนซํานีแล้วไว้ขึ้นยังกง เขาเม่นมากันมาบอกชูกันพังไหนน้องพี่น้องหลังจากนี้เขาก็จะพาหน่องไปเลาะน้องเพราะว่าน้องเพิ่นมาแต่กรุงเทพใหม่แน่นอนนี่แหละพี่น้องกระเป๋าก็ยังเต็มอยู่เนาะที่ว่าไปเที่ยวเ้วจะไปเที่ยวไซกระถาติดตามเนาะพี่น้องก็คือหลังจากที่ว่าเข้ามาแล้วเข้าอันสอร้อยพาสปอร์ตแล้วเขาก็สิลงไปส่งหน้องเขานำเพราะว่าเขาสเปเขาก็สิลงไปนำน้องไปส่งน้องไปลงจับแขนคอเลยลงไปเลยขึ้นมาป่าเด้และอีกเจ้าหมือเขาจะไป ก็หลังสงครามนั่นแหละเฮ็ดบาดแล้วมือได้กับใบมือนั้นเออหลังสงกรามหลังสงกรามจากมือมันช่องมือจับมือทันใบเฮ็ดบอลเก่าบ่ทางบังเออทางแยินี้กันใบเฮ็ดบอลเก่าเนี่ยมันมันไกลกับบ่อนเหน่อยู่กับใบวลนอยู่มาเด้อพี่น้องหมูกระทะไออยู่ไทยพนเลี้ยงพักหรือกุ้งอันนี้ก็บมู ชาวข่าวนี่บนปากลายพี่น้องมาได้กินมุกกระทะได้กินตั้งแต่มือหนันมือไหลสดตอนหมอแอ๊กยังอยู่อันนี้ก็บบริกินเลยก็ปิกุ้งเป็นกะละมือก้าวลงกรุงเทพเท่อนี่นะทิ่ได้อยู่จักเดือนจักปีก้าวเด็กคอทำเนี่ยกกาวบุฟฟีเลยกาวจักเดือนชุดๆอ่ะก้าวป้อกูพ่อคนเดีกดำนะ ไม่ได hey, ้ไ yeah. right. The ้เราไม่ได okay. ้ได้หรอล่ะได้ลงาหล่อนีจากปีขั้นไข่้นไดนบัดนะอยู่หึงยังอยู่พึงอยู่เออประมาณประมาณพีหนาไปเลยไหมาเพิ่งชุดต่พีหนาเอ็มพีน่องว่เ้าเขาปีหนาปีหนากเลยปนาเรา เพป็นพี่น้องบอกว่าเจ้าขาวขึ้นมาไวทศินเดียยวสองปีขึ้นมาไวแต่พี่น้องเขาบอกเพื่อนเก่งสุดแล้วได้นะหกเดือนนะพวกคนไม่เคยไปนะจะเกิดหอดบ้านกลัวคนที่เคยไปแล้วอยู่ในช่ว <c oughs> อยู่ในวัดอยู่ในวัดแล้วพี่น้องกินโมกะะเลี้ยงน้องมาใหม่ม่เด้พี่น้องกินใน้ำจิ้ายงัวแม่ว่ามันโผล่ปล่อยมาอยู่มันน้อยหลับปล่อยบันมีได้ขาหมูบอขาขาหมูบักดัง ว่ามีแอนใช่ทางบางไทยไปถ่ากินเหนไหมกินจนอิ่มอะไแหละเนาะดำไม่ไม่ดำไม่ลวกนอตัวนี้นะซุกไว้ตัวนี้นะนั่ซุกมั่จะนน้กินมวนี้อิ่มค่ะปกติเราเป็นบม่ใช่อิ่มวันนี้มันค่อิ่มกินจนห้ง จากที่สัมผัสพั่น้นองพูนแล้วแล้วก็กินมูกถาแล้วตอนนี้ก็คืออิ่มแล้วพี่น้องพูนและล้างตรงการหมนและบัตรน้นองร้อยได้บัดรแถวกรัเจงสีลลงไปฝั่งไทยนะ้ำหลอบ้วนหัวจักเดือนจต่ชีแดงนะ้ำไม่ได้ลง,ง่ายดอกพี่น้องเห็นสัมผัสกันแบบนี้ยังบ้วนหัวชีจะลงมือได้เนาะพี่น้องสเปรย์กันไทันแล้วเคยเห็นกรุงเทพจักเที่ยแช่ว่าสแปรไปเห็ุงานอยู่กรุงเทพถาที่ตามเลยพี่น้องว่าสแปรย์ดได้เห็ุงานอย่างเนาะเพราะว่าอยู่บ้านนี่พี่น้องมันหอนมันเอาเลยอยากลงไปอยู่ พูดจะว่าอากาศคือคืออยู่บ้านเนาวหรือว่าเจ้าก็หอนกว่าบ้านเฮานะพี่น้องทางกรุงเทพคอมเมนต์บอกนาเลยว่าหอนหรือนาวเนาะเราอะเข้าขใจความรู้สึกโยชือว่าผู้บ่เคยไปยังอยู่ไปกรุงเทพนี่นะคือเาวลอยไปนะพี่โอ้ยพี่น้องคือนอนบ้านขนาดแต่ว่าคันอยู่โดนก็ยังคืนนอนอนเก่านั่นแหละคืออย่างเสาขาวอะานอยากมาอยากมามา,มาจนนอนบารับคันมาบานเลยคือว่ามันเบิดเงินเลยอยากไปอีก แบบนีเลยเนาะชีวิตบัสินกาดินล้นกันต่อไปพี่น้องแสู้ๆพี่น้องเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ละก็ขอเป็นกําลังแรงใจให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ไกลบ,บ้านเบิดทุก้ทุกคนนะบัวยอยู่ไกลหรืออยู่ไกลกลันมาแล้วพี่น้องเป็นกำลังใจให้เบิดทุกคนขอไปกันเนอคลิปนี้ไปนอนก่อนพอกันมาคลิปหน้า,าไปใส่ต่อไปแล้วคพรบ,พบทีมเลยิ่มบ่